ค่ะ สวัสดีนะคะ นี่เรามาถ่ายปู่พญานาคนะคะ ปู่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ปู่ก็จะเสร็จแล้ว เหลืออีกไม่นานเกินรอหรอกค่ะ อีกไม่นานก็จะได้ทาสีแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ลุงไปซื้อสี นี่นะคะ ปู่ก็จะเสร็จแล้วไม่นานหรอกค่ะ
ใช่ป่ะมีแม่ชีนำ เออเอาคือ
ยายขี้บอกว่าดาวกันเลย
แน่โลเหรอเด้อยาย
เป็นของขวัญปีใหม่
โลละของขวัญปีใหม่เหรอวะ
นี่คือปิดแล้ว นี่ก็ท่านปู่ใหญ่ของเรา ที่จะปกปักรักษาพวกเรา
บอกว่าหมดสิทธิ์แล้วจ้า
นี่นะคะ
แม่ชีลืมแล้ววะ
บ่ลืมเนาะยายขี้บ่ลืมเนาะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มาดูอีกเหมือนเดิมค่ะวันนี้ เจ้าหน้าที่มาดูความปลอดภัยเหมือนเดิม
ส่งไปแล้วจ้าส่งมาที่ไหนครับผม
นี่นะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ ข้างบนก็ช่างผู้หญิง
ตัวไม่อยู่นะตัวเตอร์นะ
ช่างเป็นงานหมดทุกคนค่ะ ก็งานก็เดิน ว่าผู้หญิงผู้ชายเป็นงานหมดทุกคน จะเร็วมากค่ะ ช่างก็
จ้า
งานเร็วมากเลยค่ะ รวดเร็วทันใจ
ยายหนิง
อะไรค่ะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า จ้า อีกจัก3 มื้อแล้วค่ะมันมาคุดให้มันมาก่อนกำหนดโลดน้ำไหลหัวปอดเขา
สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
ย่าหนิงฝากช่องหน่อย
จ้า ฝากเลยค่ะ
ฝากช่องพี่พิมพ์นะคะ พิมพ์สายฟ้าชาแนล
ค่ะ ค่ะ ช่วยพี่พิมพ์ได้นะคะช่วยพี่พิมพ์ด้วยค่ะ
อิจฉาอิจฉาย่าหนิงอิจฉาย่าหนิง
พี่พิมพ์เพื่อนเราค่ะ
<laughs> จ้า
ช่วยกันนะคะ
ค่ะฝากช่องพิมพ์ด้วยนะคะ
กดให้พี่พิมพ์ด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยค่ะ พิมพ์สายฟ้าเว้นวรรค Channel นะคะ ภาษาไทยค่ะ
ค่ะ เพื่อนกันค่ะ ไม่ทิ้งกันค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
ยังค่ะ ยังไลฟ์สดไม่ได้นะคะ
อุ้ยนึกว่าไลฟ์สด
ยัง
ลุงอยู่ในบ้านไหมคะ
อยู่ค่ะ อยู่เดี๋ยวนี้ก็คุยกำลังคุยกับยูทูบเบอร์อยู่ ค่ะ
เอาให้บอกละบอกคุณพิมพ์ว่าเอาให้นะเด้อ
ให้ใคร
ไม่ต้องออกสื่อ
เออ นะคะ การทำ ปู่พญานาค ไปด้วยดีค่ะ การทำปู่พญานาคของเรา ไปด้วยดีไปด้วยสวยงามค่ะ นี่ค่ะ จนจะเสร็จแล้วค่ะ สวยมากค่ะ สวยสุดยอดเลย สุดยอดแห่งความสวยงาม ขนาดยังไม่ทาสีนะคะนี่ ถ้าทาสีแล้ว จะดูเอาจะรู้ยังไง ต่อไปลูกหลานชาวบ้านของเราใกล้เคียงก็เข้ามาลอดท้องพญานาคนี่แหละค่ะนี่ ลอดมานี่ ก็อยู่เย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ นี่นะคะ ใหญ่มากค่ะ เราก็เดินดูชมดูไปเรื่อยๆค่ะ ชมตั้งแต่ ท้ายจนจบนู่นค่ะนี่ หางของท่าน สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ ทั้งสวยทั้งใหญ่ทั้งบารมีเยอะค่ะ นี่นะคะ บารมีของปู่ก็จะปกป้องพวกเราค่ะ นี่นะคะ สวยจริงๆค่ะ ไม่นานเราก็จะได้ฉลองแล้ว นี่ค่ะ สวยแล้วก็ใหญ่มีบารมีเยอะค่ะ ปกปักรักษาบริเวณแถวนี้ เขตแถวนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ